อนุบาลเรียกผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครูนี้สงสัยอ่านหนังสือไม่ออกแล้วหรือว่าต้องสายตายาวๆ
น่าจะอย่างนั้นค่ะ
ต่อไปเด็กหญิงฉัตร
ยาดา
ยาดาทินพังงานะคะ
น้องยาดานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะต่อไปเด็กหญิงอะไรคะผู้หญิงอ่านให้หน่อย
ท่านี้ค่ะท่านี้เราไม่บอก อะไรคะ ขออะไรเนี่ย ถูกต้องค่ะเพลงอะไรนะคะ
เก่งจัง
ขอใจแลกเบอร์โทรนั่นเองนะคะมาด้วยบทเพลงขอใจแลกเบอร์โทรนั่นเองนะคะขอเสียงปรบมือกับน้องอนุบาลหนึ่งเลยค่ะ
ก้มหน่อยครับก้มหน่อยครับ อ่า
คุณครูก็อยากเต้นด้วยค่ะ ได้ยินเสียงรอสายแต่ ไว้ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนบ้านไว้ก็เอากลับไปใจไม่เก็บรักษา ยอมจำนนตายค่ะตายแรงนี้แค่แรกเห็นหน้า ใจคงขาดอยู่ หากเธอเดินเสี้ยวเธอมีมือดีโชว์ไป จะได้ยินเสียงรอสายแบบไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ไม่บอก
จบแล้
โอ้ จบแล้วครูแอลคะ
ว ขอบคุณด้วยนะคะนับ1 2 3 สวัสดีค่ะ
1 2 3 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาใหม่ค่ะ
เก่งจังเลย
เอาใหม่ยกมือค่ะยกมือพนมมือสวยๆค่ะลูก มองที่ผู้ปกครองด้วยเอาพนมมือ1 2 3ขอบคุณค่ะก้มสวยๆด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะมอบ
เรียนเชิญ เรียนเชิญ
ของรางวัลให้นะคะขอเรียนเชิญนะคะอาจารย์กิติพัฒน์นะคะมอบรางวัลจู้เลยลูกใส่เสื้อปิกาจูมาแล้วอ่ะ
หนูค่อยไปเล่นกับเพื่อนเอา
มีกับปิกาจูแล้วรับอันนี้แทนนะคะให้ครูเอลได้ไหม ไม่ให้ รับเลยลูกรับเลย
ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะก่อนรับตุ๊กตาขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็รับตุ๊กตาแล้วเดินลงไปเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะลูกมา ขอบคุณค่ะ
เห็นปิกาจูบอกหนูอยากได้ปิกาจูก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะมาเลยลูกคนสวยมาเร็วๆขอบคุณค่ะ
รำพร้อมแล้วบอกด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นางรำพร้อมแล้วบอกด้วยนะคะ
น้องหยกไปลูก